สวยมากเลยขอสุ่มสักรอบแล้วกันละสกายเลอร์นะ กดไป โอ้โหกล่องม่วงว่ะ กล่องเอ้ยอะไรวะตัวละครไม่ใช่สกายเลอร์หรอกเอ้ย เฮ้ยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่เกม Garena Free Fire เหมือนเดิมเออจุกรูโอเคนี่วันนี้ผมจะมาแบบว่า สุ่มนะสุ่มอ่าเป็น Lucky Royale ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาได้ผมเป็นแบบเด็ดมากเลยนะเด็ดดวงมากเลยเออเป็น Lucky Royale นี่เลยเนี่ยผมนะกำปั้นแห่งคอบรา มันเป็นท่าทางที่แบบเวอร์วังอลังการมากเลยนะมันผมคิดว่ามันเวอร์กว่าท่าทางคอบราอีกนะดูสิดูแบบเหมือนจะปลดปล่อยพลังแล้วมันแบบมันเวอร์เกินเลยนะท่านผู้ชมเออมันเวอร์จริงๆอ่ะเออคือแบบเวอร์จนไม่รู้จะเวอร์ยังไงแล้วท่าเนี้ยเออนะผมนะตอนนี้ผมมีเพชรอยู่เก้าร้อยกว่าเพชรนะผมก็ได้สะสมเพชรมายี่สิบกว่าปีนะผม <laughs> ผมได้ทำการสะสมเพชรนี้มายี่สิบกว่าปีนะก็เพื่อมาสุ่มอ่ากิจกรรมนี้เลยนะผมนะอืม โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มกิจกรรมกันเลยดีกว่านะผมนะเดี๋ยวผมจะเลือกเอาไอ้ที่ผมไม่เอาดีกว่านะว่าผมจะไม่เอาอะไรบ้างเดี๋ยวเลือกก่อนเอาอะไรไม่เอาอะไรดีวะ เอาเป็นไม่เอาเป็นกล่องปืนเลยนะกล่องปืนแม่งแบบ กระหลงก้องเกิน โอเคผมเลือกเป็นไม่เอากล่องปืนนะโอเควันนี้วันพระผมเมื่อเช้าผมได้ไปทำบุญแล้วก็จะมาลองดูแล้วดวงผมมันจะแบบดวงดีหรือเปล่าแบบสุ่มทีเดียวได้เลยหรือเปล่านะผมนะเออคือแบบเมื่อเช้าผมไปทำบุญมาแล้ว <laughs> เมื่อวันนี้วันพระเออเออโอเคเดี๋ยวผมมากดสุ่มนะผมนะหมุนไปสิบเก้านะผมนะสิบเก้า สิบเก้าเพชรหมุนไปหมุนหมุนขอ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  โอ้โอ้อะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไรวะกล่องเหรอ คอยเปิดคอยเปิดคอยเปิดสี่สิบเก้าผมนะสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าออกมาเป็นอะไรวะผมคิดว่าน่าจะเป็นออกกับสองตัวนี้เนี่ยเลย มาจะออกเยอะท่าเต้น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 โอ้จังหวะเผลอจังหวะเผลอกดไปหนึ่งทีกดไปหนึ่งที ต้องกดทีเผลอครับผมกดทีเผลอกดที เผลอโอ้โหได้ของโคตรเกลือท่านผู้ชม แล้วเกลือเกลือยังไงนะผมคิดว่ามันน่าจะไม่ออกแล้วแหละท่านผู้ชมมันออกยากเกินอ่ะ มันออกยากเกินอ่ะผมขอแค่นี้ก็ได้ถ้าดู skin หน้าก็ได้อ่ะขอแค่นี้อ่ะสามอย่างนี้อ่ะสามตัวที่เหลือผมไม่เอานะสาธุสาธุขอให้ออกขอออกพุทธังอารัตนานังกดแล้วเลยจ้ะกดแล้วนะผมนะกดแล้วกดแล้วกดแล้ว มาออกให้ทีเถอะออกให้อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้ท่าทางหน้ามาว่ะ โอเคอยู่โอเคอยู่โอเคได้อยู่ท่านผู้ชมถือว่าเฟี้ยวอยู่ ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาสุ่มกันต่อครับผมนะสุ่มร้อยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบโอ้โห ไม่คุ้มเลยว่ะ ไม่คุ้มและไม่คุ้มและสามร้อยกว่าเพชรนี่ผมว่าไม่คุ้มและสามร้อยกว่าเพชรผมว่ามันต้องออกสองอันนี้เลยเลย สามร้อยกว่าเพชรผมว่าไม่ต้องออกสองอันนี้เลยผมว่าไม่คุ้มแล้วมา ท่าทางผมว่าผมน่าจะไม่ได้แล้วว่ะ ผมว่ามันเยอะเกินไปมันมากเกินไปเว้ยท่านผู้ชมมันมากเกินไปเว้ยถ้ามันออกอันนี้ผมว่าโคตรเกลือเลยถ้าออกไอ้ไอ้สเก็ตบอร์ดเนี่ย ถ้าออกอันนี้ก็ผมก็เกลือเหมือนกันนะเออมันเกลือเหมือนกันจริงๆเว้ยถ้ามันมีถ้ามันออกมาอีกอะ ผมว่าพอก่อน เดี๋ยวผมจะมาสุ่มเป็นตัวสกายเลอร์ไหมลองสุ่มสกายเลอร์สักสักรอบนึงดีกว่านะผมนะอยากจะได้สกายเลอร์เหมือนกันนะผมว่าสูตรมันสวยมากเลยขอสุ่มสักรอบเลยกันละสกายเลอร์นะ กดไป โอ้โหกล่องม่วงว่ะ กล่องเอ้ยอะไรวะตัวละครไม่ใช่สกายเลอร์หรอกเอ้ย เฮ้ย สกายเลอร์
เจ้าจอร์จ
เอ้ยอะไรวะ
มันยอดมาก
ผมสุ่มทีเดียวได้ ผมนึกว่าจะเป็นกล่องทองไม่ถึงได้สกายเลอร์เอ้ย แม่งดวงดียังวะไอ้เหี้ยสกายเลอร์โอ้โหแม่ง เอ้ยมาว่ะสกายเลอร์ครับผม ผมนึกว่าแม่งต้องเป็นกล่องทองถึงจะได้อ่ะ โอ้โหโอ้โหอุ้ยได้ตัวนี้แถมมาด้วยอ่ะได้มิชาแถมมาด้วยอือหือคุ้มคุ้มสกายเลอร์คุ้มมากคุ้มจริงๆโอ้โหท่านผู้ชมผมได้มาแล้วเว้ยตัวสกายเลอร์โอ้โห อืมคุ้มจริงๆอันนี้มันคุ้มว่ะถึงจะไม่ได้กำปั้นก็เถอะผมว่าผมว่าผมผมว่าผมคุ้มมากเลย มาดูดิมาดูดิมาดูดิกล่องนะผมนะกล่องโอ้โหแพ็คแพ็คสกายเลอร์อยู่ที่แพ็คครับผมนี่สกายเลอร์โอ้โหโคตรหล่อสกายเลอร์แม่งอย่างหล่อเออหล่อจนหาที่เปรียบไม่ได้ผมกดเลยนะหนึ่งสองสามกดเปิดป้าบเข้าให้อู้ยหล่อจัดอะนายสกายเลอร์โอ้โหโคตรหล่อท่านผู้ชม คือแบบเฟี้ยวนี่มันไง คือเอาจริงๆด้วยรหัสผมมันไม่ค่อยมีของ rare ๆนะเว้ยแล้วแบบชุดสีขาวขาวแบบเนี้ยทรงผัวทรงผัวเออก็ผมไม่ค่อยมีเว้ยสกายเลอร์แม่งอย่างได้อ่ะเออแล้วก็ผมได้อะไรมาอีกวะคือผมว่าผมคุ้มอยู่นะคุ้มอยู่ผมผมสุ่มไปไม่ถึงพันเพชรอะได้ร้อยกว่าอ่าเก้าร้อยกว่าเพชรอะผมได้มีรูปนี้มาอ่ารูปเป็นรูปคอบบ้านะผมนะรูปคอบบ้านี่มาก็กดใช้ไปกันอ่ะรูปคอบบ้าแล้วก็จะเป็นอะไรอีกวะ อ่า skin ปืนหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่เราได้เป็นอะไรอีกมาอีกอันหนึ่งอ่าเป็นอ๋อหน้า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 เดี๋ยวดูหน้าดิ ดูหน้าอ่าการแสดงสีหน้าเออท่านผู้ชมนี่ นี่เลยเป็นไงโอ้โหอย่างหล่อ อย่างหล่อท่านผู้ชมโอ้โหสกายเลอร์ว่ะ ไม่งอย่างหล่อจริงว่ะสกายเลอร์แต่ผมข้อเสียสกายเลอร์คือแบบมันมันใส่กับตัวอื่นไม่ได้เว้ยชุดมันใส่กับตัวอื่นไม่ได้เว้ย คือแบบสมมติผมจะใส่ไอ้ตัวเนี้ยอะ ดูนะ เสื้อสกายเลอร์มันใส่กับตัวอื่นไม่ได้ท่านผู้ชมนี่เห็นปะ มันใส่ไม่ได้มันใส่ไม่ได้เสื้อสกายเลอร์แต่มันหล่อเออมันหล่อจริงแต่มันใส่กับตัวอื่นไม่ได้เว้ยคลิปนี้แม่งผมว่าผมคุ้มมากอะเออคือแบบโคตรหล่อได้สกายเลอร์มาด้วยเว้ยโอ้โห คุ้มจัดอะคือแบบอืม คุ้มจนคุ้มอะที่คุ้มไม่ได้แล้วอะสกายเลอร์โอ้โคตรหล่อจริงนะผู้ชมตัวนี้ คุ้มจริงคือผมสุ่มตัวนี้ถ้าผมสุ่มออกมาเมื่อกี้ไม่ออกแน่นอนเลยเว้ยดูดิ ท่านผู้ชมคิดว่าสุ่มไม่ได้แบบเพชรหมดแล้วสกายเลอร์ได้สุ่ม เอ็ม พี อีกรอบนึงนี้ เอ็ม พี สี่สิบเก้าบาทอะสี่สิบเก้าเพชรท่านผู้ชมคิดว่าจะออกปะ ลองสุ่มสักกันเนี่ย ขอให้ออกเยอะ เอ็ม พี โอ้โหไม่ออกว่ะ เก้าสิบเก้าเอามาสุ่มอีกรอบดิเผื่อ เอ็ม พี จะออกไม่ออกอีกแล้ว โอ้โหได้กล่องนี้อีกแล้วอ่ะ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทผมว่าผมผมพอแค่นี้ดีกว่า เอ็ม พี น่าจะไม่ออกแล้วล่ะ เอ็ม พี น่าจะไม่ออกแล้วล่ะโอ้โหผมว่าคุ้มอ่ะคุ้มจริงๆอ่ะวันนี้โอ้โหขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดูกันนะผมนะสำหรับ ตัวสกายเลอร์นะครับผมนะในราคาไม่ถึงพันเพชรผมว่าคุ้มจริงๆโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆครับผมท่านผู้ชมโอ้โหตอนแรกคิดว่าจะมาสุ่มอ่าไอตัวนี้เว้ยจะมาสุ่มท่าทางสุดท้ายแม่งได้สกายเลอร์มาแบบคุ้มๆอ่ะเออโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม